ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพระอิมนะครับ วันนี้พระอิมพาเพื่อนๆมาดูมะม่วง ที่ทำการดึงไปตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมนะครับผม ตอนนี้ก็อายุได้เดือนครึ่งแล้วนะครับ นับจากวันที่ดึงนะครับเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวไปอัปเดต ที่สวนมะม่วงกันนะครับว่า ลูกมะม่วงเขา พัฒนาการไปถึงไหนแล้วนะครับผมเดี๋ยวตามพระอิมไปชมกันนะครับผม ไปครับ ลูกมะม่วงที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์ 4นะครับเพื่อนๆนะฮะ ตอนนี้เขาก็ ความเจริญเติบโตเท่ากับ นิ้วหัวแม่มือของพ่อน้ำอิมแล้วนะฮะเพื่อนๆเนี่ยฮะ นะอายุเขาเดือนครึ่งครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ครับก็ ช่วงที่ผ่านมา เจอพายุฝนนะครับกระหน่ำ เลยทำให้ มะม่วงที่ติดเม็ดที่เหลือ ก็เหลืออยู่ไม่ถึงครึ่งสวนนะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะฮะ ที่พ่อน้ำอิมไม่ ดึงดอกมะม่วง ทีเดียวกันทั้งหมดนะฮะ เพราะว่าเราจะกระจายความเสี่ยงแบบนี้นะฮะ ก็ดึงก่อนถ้าเจอฝน ก็ ถือว่าล้มเหลวเป็นสวนๆไปถ้าช่วงไหนที่ เราดึงแล้วเป็นช่อดอกช่วงนั้นฝนไม่กวนก็ถือว่า เป็นโอกาสดีของเรานะครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวระยะต่อไปพ่อน้ำอิมจะ คอยอัปเดต นะฮะ ลูกมะม่วงโตสักอายุสัก2 เดือนนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูมะม่วงฟ้าลั่นกันต่อนะครับเพื่อนๆ ไปครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือมะม่วงฟ้าลั่นนะฮะ ที่ทำการดึงไปเมื่อวันที่ 25 สิงหาเช่นกันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เขาก็ ลูกโตแล้วนะครับเกือบเท่าหัวแม่มือเลยนะฮะตอนนี้ ก็มะม่วงฟ้าลั่นที่สวนของเรานะครับเพื่อนๆ ก็พอได้เห็นติดผลอ่อนบ้างนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะหลุดร่วงหมดไปเลยซะทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ยังพอให้ได้เก็บได้กินบ้างครับ นี่ครับเพื่อนๆผมอิมพาเพื่อนๆมาดูช่อนี้ครับ นะช่อนี้ถือว่า ติดดกหนาตานะครับ1 2 3 4 5ช่อนี้5ลูกครับเพื่อนๆ พ่อน้องอิมพามาดูต้นนี้นะครับเพื่อนๆต้นนี้เขาน่าจะติดผลก่อนที่ฝนจะมานะฮะ ผลเขาเลยอยู่กับเรานะครับเนี่ยฮะ ให้ชื่นใจหน่อยครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ถือว่า อันนี้อนาคตลูกแท้แน่นอนครับ นะฮะไม่ใช่กระเทยนะฮะแบบนี้นะฮะสมบูรณ์ครับ ลูกสมบูรณ์มากครับเพื่อนๆนะฮะ ก็กะระยะ ด้วยสายตานะฮะ มะม่วงฟ้าลั่นน่าจะติดผลเยอะกว่ามะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆพอให้ได้ชื่นใจบ้างครับ มีเก็บขายกับเขาบ้างครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างครับมะม่วงที่ทำการดึงไปเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมนะครับผมอายุได้ เดือนครึ่งนะฮะลูกเขาก็โตเกือบเท่าหัวแม่มือแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวพ่อน้องอิมจะอัปเดตอีกทีก็น่าจะอายุ 2 เดือนนะฮะเดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมอีกที เดี๋ยวเจอกันครั้งใหม่คลิปหน้านะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องอิมกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ